วันนี้ก็จะมาสอน
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
วิธีการตรวจ Antigen Rapid Test หรือว่าตรวจหาเชื้อโควิดอย่างง่ายที่บ้านด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มาสอนวิธีแยงจมูกที่ถูกต้องแล้วก็เจ็บน้อย
แยงจมูกด้วย Antigen Rapid Test แยงยังไงให้ไม่เจ็บและถูกต้อง สวัสดีค่ะหนิงหนิงแลชบอลนะคะ ตอนนี้ค่ะเป็นวันอาทิตย์ก็เลยสบายๆหน่อย แต่ก็ แวะมาอยู่บ้านคุณหมอค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ เพื่อนหนิงนะคะ ชื่อคุณหมอมิงค่ะก็เป็นคุณหมอสาวสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลเอเชีย
จ้ะ
กับวิงคลินิกนะคะ ก็ทุกคนถามว่าทำหน้าที่ไหน ฉีดโบท็อกที่ไหนก็เขาเนี่ยแหละค่ะตอนนี้เราไม่ได้มาฉีดโบท็อกนะคะ
วันนี้ก็จะมาสอน
เราจะ ทำอะไรคะทำอะไรคะ
วิธีการตรวจ Antigen Rapid Test หรือว่าตรวจหาเชื้อโควิดอย่างง่ายที่บ้านด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มาสอนวิธีแยงจมูกที่ถูกต้องแล้วก็เจ็บน้อย
ตอนนี้นะคะก็จัดแจงที่นั่งลงมานั่งที่พื้น คนแรกที่จะทำไม่ใช่ฉันค่ะ คุณหมอจะทำให้ดูนะคะเริ่มเลยฉันอยู่เป็นกำลังใจอันนี้เพื่อนหมอก็เตรียมแบบนี้ตั้งเอาไว้ให้
อ่ะ ใช่อาจจะต้องมีตัวขวดน้ำยา
ก็
buffer เนาะเราก็เปิดขวดน้ำยา buffer ออกมาเพื่อใส่ลงไปในหลอดนี้ก่อน
ใส่รอไว้ก่อนเลยใช่ป่ะ
ใช
เพราะว่าพอเวลาเราแยงเราจะได้ปักลงไปเลยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆนะไม่มีอย่างนี้ก็หาแก้วนงแก้วน้ำเล็กๆอะค่ะ
่ ใช่
แล้วก็ตั้งเอาไว้เนาะจะได้สะดวกนะคะ อันนี้คือคุณหมอก็จะใส่รอไว้แล้ว
จ้ะ
ใส่น้ำรอไว้แล้วเห็นไหมคะว่ามันจะอยู่แค่ขีดตรงนี้เห็นปะ
ขีดเล็กๆแค่นี้เองใช่
แค่นี้นะคะใส่รอแล้วต้องใส่เหมือนกันนี่ก็เตรียมไว้
ให้ ตรวจได้ด้วยตัวเองนะคะ
ต้องตรวจได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าต่อไป
อ่ะต่อไปจะมาสอนให้รู้จักไม้ แยงจมูกปกติเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะก่อนนะตัวไม้แยงจมูก
เราต้องล้างมือก่อนไหมให้สะอาด
ก็มือล้างแล้วไง
เราล้างแล้วโอเค
ตอนนี้เนี่ยไม้แยงจมูกเนี่ย ก่อนที่ฝั่งนี้เนาะมันจะมีฝั่งที่เป็นแปรงที่เอาไว้ใส่ นะคะฝั่งที่เป็นแปรง
ฝั่งนี้คือแปรงจับตรงนี้คือแปรงตรงนี้คือด้าม แล้วเขาก็จะเขียนว่าให้เปิดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ จริงนี้มันมีพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อโอเค
ตัวนี้เป็นแปรงฝั่งนี้เป็นแปรงเนาะ
ใช่ใช่แกะออกมาแล้วจะมีพลาสติกอยู่
ฝั่งนี้เป็นแปรงแล้วก็มีขีดตรงนี้มีขีดเห็นไหมขีดตรงนี้ เห็นไหมก็เห็นไหมใช่ขีดตรงนี้
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอใช่มันจะมีขีดตรงนี้ใกล้ๆนิ้ว
ขีดตรงนี้คือต้องใส่เข้าไปในรูจมูกเราให้ถึงขีดนี้
โอ้ my god แยงค่ะ
เราจะแยงจมูกด้านซ้ายพอใช้มือขวาเนาะจะแยงจมูกด้านซ้ายนะคะเราใส่เข้าไปในรูจมูกด้านซ้ายเฉียงไปทางรูหูด้านซ้ายนะคะเนาะลึกให้ถึงขีดที่กำหนดไว้ตรงนี้นะ
โอ้ยสยองอ่ะ สังเกตอุ้ยหมอ อันนี้แยง ไม่เจ็บหรอ
หมุน
โอ้ย
เสร็จแล้ว อ่ะ แล้วก็
กลัว
มาใส่ในนี้
อาใส่อันนี้นะคะที่เราหยอดน้ำยาไว้แล้วถูกปะ
ใช่นะคะหมุนหมุน1 2 3 4 5 ที
แล้วก็หมุนหมุนด้วยนะอย่าลืมหมุนนะ1 2 3 4 5 หยิบขึ้นมา
แล้วหยิบขึ้นมา บีบตรงนี้แล้วหักไม้ออกมา
อ๋อ
ปึ้ง
โอเค
อ่ะเสร็จแล้ว
หักเสร็จแหละหักไม้เพื่อให้มันสั้นพอที่อยู่ในหลอด
นะคะ ใช่แล้วเราก็ปิดฝา
ปิด แล้วก็เขย่า
นิดนึงหมุนหมุนนิดนึงอันเนี้ยตัว buffer เนี่ยมันก็จะทำละลายเชื้อที่เรา
ทำงาน
ติดอยู่ที่ปลายแปรงเมื่อกี้นะคะออกมาเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาหยอดกัน นี่ อันนี้ แดน
จริงๆอะตอนนี้ในภาวะโควิดเราต้องชินแล้วเนาะอันนี้คือถาดลุ้นนะคะ
ค่ะนี้ <laughs> ขาดลุ้นว่าติดหรือเปล่าอ่ะ จะได้หยอดลุ้นพร้อมกันเร็วๆแย่งเร็ว
กูด้วยเหรอ
อ่ะ1 2 3
โอเค ต้องกั้นหายใจไหมอะ
อ่ะหายใจ1 2 3อ่ะค่อยๆแยงเข้าไปอ่ะเฉียงไปทางรูหูนิดนึง ยังไม่ต้องหมุน เข้าไปอีกหน่อย
แม่ เจ็บ
มันจะรู้สึกชนแบบผนังจมูกแล้วหมุน3ทีหมุน ยังไม่ค่อยเข้าเลยจริงๆเนี่ย ยังไม่เข้าเลยแม่
เจ็บอ่ะ
มันไม่เข้าแม่แช่ไปทางจมูกมันต้องชี้อย่างนี้เอียงเอียงอย่างนี้ เอาใหม่ เอียงไปทางหู มันจะค่อยๆเข้าไปได้ นี่มันชี้ไปทางจมูกอีกแล้วออกแล้ว เดี๋ยว
ยากอ่ะ
มันจะมีทางแม่ค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไปอีก ค่อยๆเข้าไป สุดยังถ้าชนแล้วก็หมุน3ที
อืม
อ่ะออกมา ลงไปก่อน
มันก็มีคนเดียวแล้วหมุน
หมุนหมุนหมุนอ่ะ3 4 5หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาบีบแปรงไว้บีบตัวไปแปรงไว้แล้วหัก
เจ็บ หมุนหมุนก่อนแล้วก็ค่อยหัก
ปิดค่ะ มาค่ะ
แม่แต่เมื่อกี้ขอรีวิวแป๊บนึงได้ปะคือมันรู้จริงๆนะคือตอนแยงแรกอ่ะมันขึ้นมาอย่างนี้มันคือเอาตรงๆรู้เราอะไม่รู้หรอกว่าเราไม่ได้เป็นหมอว่ามันจะมีรูเอียงๆอยู่ เราก็เลยแยงเข้าไปแต่พอเมื่อกี้หมอมิ้งบอกว่าให้เฉียงเฉียงหน่อยอ่ะ
อ่า ใช่เฉียงๆหน่อย
พอเฉียงหน่อยระหว่างทางมันก็ทรมานอยู่นะแต่มันจะไปเจอรูนึงอ่ะ รูนึงอ่ะเป็นทางบังคับเลี้ยวอ่ะใช่ป่ะมันมีรูนึงทางบังคับเลี้ยวที่เลี้ยว
ใช่ถ้าเอียงถูกเอียงไปทางหูอย่างเงี้ยอ่ะ
เออ เฮ้ยมันยากนะเว้ยมันยากนะเว้ย
มันก็จะเข้าเลย เพราะว่าทุกคนจะพยายามแยงเข้าไปทางตรงๆอย่างนี้ซึ่งไม่ใช่ผิดมันจะไม่เข้า
เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ใช่การแยงเข้าไปตรงๆนะคือเมื่อกี้พอเห็นป่ะตอนแรกที่หนึ่งเอาออกมาที่หนึ่งงอแงสักพักหนึ่งอ่ะหมอบอกว่าให้เอาใหม่แล้วก็ตั้งไม่ใช่เฉียงขึ้นอย่างนี้แบบให้อย่างเงี้ยพอเข้าไปปุ๊บปุ๊บตอนแรกมันจะไถไถไถข้างจมูกก่อนแล้วมันจะเจอรูหนึ่ง
ใช่
แล้วมันก็ดึ๊บดึ๊บดึ๊บเข้าไปแล้วก็เข้าไปชน
ใช่เขาเรียกว่าชนผนัง
แล้วไปหมุน
ผนังหลอดคอหอยพอดี
อ๋อย แสดงว่าบางครั้งอ่ะที่หลายคนอ่ะตรวจโควิดหลายๆครั้งเราไม่เจออ่ะก็เพราะว่า
เราไม่เจอบางทีจิ้มไม่ถึง
จิ้มไม่ได้ไปทางนี้จิ้มคือไปทางนี้ถูกไหมคุณ
ใช่จิ้มไม่ถึงตรงนั้นคือเจ็บด้วยจิ้มตรงนี้เจ็บเห็นไหม
เฮ้ย นี่เขย่าเขย่า
มาเราจะมา
ไปพร้อมกัน
หยอดถาดลุ้นกัน
เดี๋ยวแป๊บ
ข้างบนเป็น C ข้างล่างเป็น T C คือ control ก็คือขีดเนี้ยจะบอกว่าถ้าปกติมันต้องขึ้นขีดนี้ทุกครั้งก็คือถาดเนี้ยใช้ได้ตามปกตินะคะถ้าไม่ขึ้นขีดนี้แปลว่าถาดนี้พัง
ยังไงอะถาดพัง
ถาดพังก็คือถาดเนี้ยใช้ไม่ได้ control คือบ่งบอกว่าถาดเนี้ยใช้งานได้ตามปกติ เราฝาสีขาวนี้เพื่อจะ
แล้วก็มาหยอดตรงรูกลมอันนี้
เปิดนี้นะแล้วก็หยอดตรงนี้
โอเค
หยอดรูกลมๆตรงนี้กลมๆใช่
อ๋อไม่หมอเปิดแล้วแล้วมันก็บีบเลยใช่ปะ
บีบ1 2 3ค่อยๆบีบนะเพราะมันจะซึมไป
อ๋อบีบไปเรื่อยๆบีบมั่ง
4 5ประมาณสัก5หยด
เดี๋ยวมารอลุ้นผลกี่นาทีอะคะ
15 นาที
15 นาทีเดี๋ยวมาอัดคลิปต่อนะคะตอนนี้สั่ง Grab Food นะคะลูกชิ้นปลาเยาวราชมากินเพราะว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยทุกอย่างปิดกิจกรรมอย่างเดียวก็คือการกินและออกกำลังกายและทำงานนะคะเดี๋ยว15 นาทีมาเจอกันค่ะ เฮ้ยหลังจากที่หยดไปแล้วค่ะเขาก็จะค่อยๆวิ่งไปที่บอกว่าต้องรอ15 นาที
ใช่
เขาก็จะค่อยๆวิ่งไปตอนนี้ผ่านตัวทีไปแล้วเส้นไม่ขึ้นก็เริ่มรู้สึก
มันรู้สึกดีขึ้นมานิดนึง
ดีขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดูว่าไปถึงตัว
แต่ว่ายังไม่ได้เราต้องรอผลก่อน15
C หรือเปล่า
นาทีเพราะว่ามันจะค่อยๆขึ้นบางทีอาจจะขึ้นจางๆก็ได้
มันจะค่อยๆขึ้น <laughs> นี่นะคะระหว่างทาง เราจะต้องลุ้นแบบนี้นะคะเป็นเจอร์นี่ของการใช้ชีวิตในช่วงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ลุ้นค่ะลุ้นค่ะ
อ่ะเฮ้ย
ลุ้นค่ะ
ขีด C ขึ้นจริงด้วยแปลว่าฐานเนี้ยผ่านรอดใช้ได้ไม่พัง
ใช่ไม่พังค่ะ
เห็นไหมคะจะขึ้นข้างบน C
แค่ตัว C ขีดเดียว
แล้วก็ตัว T ไม่ขึ้นแล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นเป็นน้ำยาสีแดงที่หนิงถ่ายให้ดูก็คือมันก็จะจางไปหมดคือถ้าวันนี้เรายังไม่เป็นคนติดอะสิ่งเดียวที่เราจะช่วยแพทย์ได้เนาะ
ใช่ ใช
คือเพื่อนก็เป็นคุณหมอแล้วก็พอเวลาใครมีเคสอะไรก็จะปรึกษานางค่อนข้างเยอะว่าต้องหาเตียงหาโรงพยาบาลยังไงก็รู้ว่ามัน
่ แน่นมากตอนนี้
แน่นมากยุ่งยากจริงๆแล้วก็อย่างคนรอบตัวหนิงก็เริ่มเป็นหลายคนคือไกลๆกันเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็ต้องแบบเริ่มเข้าไปช่วยหาเราก็รู้สึกว่าสิ่งแรกเลยอะถ้าวันนี้เรายังไม่ติดก็ถือว่าเรารอดแล้วก็โชคดีแล้วก็ทำยังไงให้ไม่ติดต่อไปเพื่อไม่เป็น
อ๋อใส่หน้ากากล้างมือ
ทำไงบ้างคะคุณหมอคะ
ใส่หน้ากากนะคะ
ใส่หน้ากาก
ทุกคนออกจากบ้านต้องใส่หน้ากากทุกครั้งนะคะ ล้างมือให้ครบ Happy Birthday
2 รอบ
สองรอบทุกครั้งนะคะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็น
่
ก่อนเข้าบ้านนะ
ก่อนเข้าบ้าน
หลังจาก ก่อนจะทานอาหารอะไรเงี้ยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลดโอกาสการติดเชื้อได้นะคะ
คือถ้าเป็นเทคนิคหนิงอะอย่างแรกเลยหนึ่งหนิงจะพกแอลกอฮอล์ตลอดเวลาอุ๊ยแอบไปเอาให้ดู แอบอวด นี่ เดินมาข้างหลังดีกว่า
อืม
มาแล้ว
อ่ะอวด
โอเคอวด
ช่วงอวด
ช่วงอวดคือหนิงอันดับแรกอะวิธีการของหนิงนะหนึ่งหนิงจะพกสเปรย์แอลกอฮอล์ตลอดเวลาซึ่งหนิงก็จะพกแบบแบนเพื่อที่จะได้ใส่กระเป๋ากางเกงได้นะคะเพราะว่าบางทีพอใส่กระเป๋าถืออะพอดีพอใส่กระเป๋าถือปุ๊บอะมือเราสมมติสกปรกเราไปจับกระเป๋าถือ
อืม พกง่าย
เชื้อมันก็ติดที่กระเป๋าถือหนิงก็จะใช้แบบแบนนะคะพกไว้ที่กระเป๋ากางเกง
อือหือ
แล้วก็ในกรณีวันไหนไม่ได้ใส่กางเกงก็จะพกแบบเหน็บที่แบบมันหยิบง่ายกับตัวเรานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือรักโลกค่ะแอบบอกเพราะว่าจะไปหาซื้อขวดสเปรย์ต่างๆนะคะที่สามารถถอด
แบบ แล้วก็ reuse ได้อ่า
บ่าแล้วก็เติม reuse ได้เพราะว่าเพื่อลดขยะด้วย
ใช่ไม่งั้นก็คือตอนนี้คือหลังจากปัญหาโควิดหมดไปเราก็จะเจอปัญหาโลกร้อน
ขยะล้นโลกมาก จะมี ใช่ทรัพยากรนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกหนิงจะพกอันเนี้ยตลอดเวลาสองเวลาหนิงไปกดลิฟต์กดอะไรอ่ะหนิงจะไม่ใช้นิ้วตัวเองเลยหนิงก็จะใช้ไอเนี่ยไปปลายอะค่ะ
<laughs> มา
ไปนู่นไปนี่เนี่ยกดกดจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็เวลาเปิดประตูก็จะไม่ใช้ตัวใช้มือจับก็จะเอาหลังดัน
เอาไหลหลังดัน
หรือกดลิฟต์ก็จะเอาข้อศอกอะค่ะกด
อ่า
แล้วก็ฉีดที่ข้อศอกหรืออะไรแทนถ้าวันนี้เรายังเป็นผู้รอดอยู่นะคะเราก็ต้องรอดต่อไปเพื่อมีส่วนช่วยบุคลากรทางการแพทย์แบบนี้นะคะไม่ให้เขาทำงานหนักคือเราลดเตียงได้เราก็ต้องลดนะคะแบบ
ค่ะแล้วพอ
ถ้าเรายังพอมีกำลังจะ work from home ก็ทำเนาะแล้วก็ฝากเป็น
ตอนนี้ก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อดูแลตัวเองและสิ่งแวด่ล้อมรอบๆเรานะคะ
ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำ ใช ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย